สบายดีพี่น้องมาพบมาพอกับสาวปิ่นคือกันเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวปิ่นมาเฮือนยายเงิงพี่น้อง
อืมสบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็
มาเฮือนยายเงิงมาเฮือนสาวสุย
อืม
มาสิไปอันแจกของน้ำสาวสุยเนาะสาวสุยเพิ่นส่วนไปนะ
อืม
ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
ไปติดตามส้มไปเรื่อยๆอืมสิไปแจกหยังแหน่หยังแหน่กะเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
ไป ตอนนี้เรากำลังไปพี่น้องไปบ่อนแจกขนมบ่อนบ่อนสาวสุยอัน สิแจกขนมพี่น้อง ทางไป
เอาขับรถให้เพิ่นนะ คนขับรถ
เจ๊เกาเหลาเป็นคนขับซาเล้ง สาวซุยไปก่อนแล้วเราไปลำลังพี่น้อง
โดยโดยยังอยู่พูด
กล้องก็จักสั่นเลยได้พี่น้องเอ้ยบ่มีอันไม้กันสั่น
คนธรรมชาติบ้านเฮา ทางไป ยังทำเอกอยู่จ้า
เบิ่งรอบๆเลยพี่น้องถนนหนทาง มาหอดแล้วพี่น้องเพิ่นหม่องเพิ่นแจกของมีหมักโมมีขนม ขนมอยู่ในถุงนี่พี่น้อง เพิ่นแจกอยู่ในวัดเนาะพี่น้องปุ่มม่วงใหญ่เลย เอาเบิ่งของเพิ่นแจก มีขนม นม น้ำส้ม ก็มีเด็กๆกำลังมาพี่น้อง เข้ามากับเจ๊เกาเหลานำพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เจ๊เกาเหลาก็มา มา
สวัสดีพี่น้องสวัสดีสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้กาเขามาเห็นลงทานอยู่บ้าน
สาวสุย
ถ้าปิ่นเพิ่นกามานำพี่น้องมารวมทำบุญเนาะก็
โดย
ส่วนส่วนมานำพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามาเอาบุญร่วมกันเถอะนะ
อันนี้เด็กๆเด็กๆก็มาหลายอยู่พี่น้อง <coughs> บรรยากาศในวัดเนาะ
กัน บ๊ายบายกัน
เด็กๆกำลัง ต่อแถวพี่น้อง สาวจ่อยก็มา
วันเตือนขนมเนื้อเฮาอยากเอาขนมให้นำ
อืม
หนู
มีนักคือหนังในโหลด
ไหน
เออ
น้อย เอาเบ้าเนี่ย นี่ลูกสาวเฮาก็ได้เด้อพี่น้อง สวัสดีป้าลุงกัน
เด็กๆ คนหลายอยู่เด้พี่เนาะ
คนลายได้อพี่น้องเอ้ย
ขนมเบิดแล้วเหลือแต่เหลือแต่หมักโม่บาดนี้พี่เนาะ
เฒ่าได้นี่
เต็มรถไถเลย
แจกผู้เฒ่าเออ
อันนี้เพิ่นสิแจกผู้เฒ่าอันนี้หมักโม่
ก็ได้แจกเป็นหน่วยหน่วยพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยนะยุด
เอาให้แน่น้องแพทเอาให้แล้วแน่นะ
เอาไปไป
อันนี้แพทเอาให้แล้วแน่ โทรศัพท์
หมักโม่หวานหวาน
ของข้าเจ้าอันนี้ ไว้มาเอื้อนนะ ไปเอาไม้มา ของปาดนะ
แซ่บบ่ขนมนะ
แซ่บ
อืมได้หลายอีหลีหมักโม่ก็ได้
ใจนะนะ
ดีใจบ่
ดีใจ
<laughs>
ร้อยขึ้นกินหมด
ดีใจเพิ่นว่า สาวคิงคำ
นะครับสวัสดีช่องแม่ปิ่น
แซ่บบ่หมักโม่หวานบ่
แซ่บ
อืม ลูกเจ๊เกาเหลาพี่นะ ได้หมักโม่หมากหนึ่ง
โดย
ดีใจบ่
ดีใจ
เด็กๆกลับแล้ววันนี้เฮามาล้างกระโตกับสาวจ้อยแล้วก็เจ๊เกาเหลา
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้สาวจ้อย
วันนี้ข่าหมูอะไรครับเก็บลงข้าวแล้ว
สาวจ้อยคนขยัน เพิ่นเพิ่นลูกแต่ไข่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
ปล่อยงาน
ครับพอดีขึ้นเพื่อนนักวัดพี่น้องเพื่อน
ยังแต่วัดบ่แต่ว่าปวดหัวเศร้าแล้วบ่เฮ้ย
ครับพี่น้อง
อ
ไปหาหมอืเลย
ม
ไป มาบ่มี
ไปหาหมอใส่สุขศาลาเขาเนี่ย
หมอ เออหมอบ่มีใครตวัด
อืม
หมอเป็นยา เขาหาเป็นยาเนี่ย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนเนาะเฮ้ยเนาะ
เออเปลี่ยน
ไปกับเป็นหลาย
อากาศเปลี่ยนไผกับบ่ค่อยอยู่ดีมีแฮง
แม่
เรียบร้อย เด็กๆก็อิ่มแล้ว
พัก พักก็ไปเรียกเสือเขาที่
เล็กน้อยก็อิ่ม โตนำบ่ได้เมื่ออีก
เออ
ไปต่อเวียกบ่เฮ้ย
เออแต่ว่าแพ้เนี่ย
คนดูนะเฮ้ย
ถ้าสิไปกัน
ไปใส่เฮ้ย
อ้าวไปเรียกเสือเขาเนี่ย
โตเฮ็ดเวียกโตกันยัง
ซอยไผเฮ้ย
อ้าวก็บุญเนี่ยบุญแม่ก็ดำเลย
เออแม่บ่เทิน
เออแต่ไปมั่วเนาะเขาเขาหาเนาะเขาไปโคตร
อืม อืมอืม
เฮ้ยโตบ่ไปบุญบ่เต้งกับเสื้อไปดูดี
อืม
แต่ไปไปบ่ปักไปให้บ่มีนะบ่ไปเออ
บ่ไปบ่ อืม
สี่โมงห้าโมงแล้วโตไปโทรหาเองนะ
อืม
เออไป
สามโมงพุ่นละ
เออ
ถ้าตัวสิเมื่อเปลี่ยนใจเผื่อตัวอยากไป
หากา <coughs> หากามาบุญตระแต่ว่ามันมีในงานเลย
อืมอืม
เพิ่นบ่มักไปบ่
บ่มักไปเนาะ
อาสะพอนหากมา
ถ้าตัวสิไปโทรหาเตง
เออ
อืม
เดี๋ยวว่าสิไปสี่ห้าโมง
อืม
อืม
ก็ดีนะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้อง
ได้พี่น้อง
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดีพี่น้อง